สังคมใส่ใจ สงฆ์ไทย สุขภาพดี ถวายอาหารเพื่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงหวาน มัน เค็ม ปรุงแต่น้อย เน้นอาหารที่มีสารอาหารครบห้าหมู่ ผักที่หลากสี ผลไม้รสชาติไม่หวาน ข้าวไม่ขัดสี เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เช่น เมนูผักต้ม น้ำพริก ต้มจืด เนื้อปลา ไข่ต้ม อกไก่ ข้าวกล้อง ชมพู่ แอปเปิล ฝรั่ง แก้วมังกร ถวายน้ำสะอาด น้ำปานะ รสชาติไม่หวาน เพิ่มโปรตีน เช่น นมถั่วเหลืองหวานน้อย นมจืดไขมันต่ำ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หลีกเลี่ยงการถวายน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้ การถวายอาหารที่มีรสหวาน เค็ม และมีน้ำมันมาก จะทำให้พระสงฆ์เกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง ก่อให้เกิดโรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์ อัมพาตตามมา ฆราวาสจึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสุขภาพที่ดีแด่พระสงฆ์ เลือกถวายอาหารให้ถูกต้อง เพื่อการทำบุญที่ได้บุญ